กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กับบ่าวเสียงก็อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ กะมี อ้ายฮักอ้ายแพงเนาะที่บ่าวเสียงได้ อยู่นำกันมาเนาะพี่น้องกับเพิ่นก็ได้ติดต่อมาหาบ่าวเสียงเนาะ กับเพิ่นอยากเป็นเจ้าภาพหลอดไฟสปอตไลท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ที่บ่าวเสียงได้เอา คลิปลงไปหลายอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ บ่าวเสียงแหละเนาะพี่น้อง กับบ่าวเสียงก็สิเข้าบ่าวเสียงก็ได้เข้าไปซื้อมาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลอดไฟก็อยู่นำบ่าวเสียงเนาะพี่น้อง ร้อย ห้าสิบวัตต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเสียงก็สิได้นำไปถวายหลวงพ่ออยู่วัดเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องบ่าวเสียงก็ได้เข้ามา วัดเนาะบ่าวเสียงก็สิได้เอาหลอดไฟมาถวาย อัน พระอาจารย์เพิ่นเนาะ
ผมคงจะนี่แล้ว
โดยโดย โดย ใส่ตะกร้าได้ไหมนะ
เออใส่เป็นก่อน
อันนี้เนาะ
โอเคเออเออใส่เป็นโอเค
อันนี้ก็อันนี้ก็
ไว้ อ่ะ เออพอออกมีใจใส่ศรัทธาคือพอออกเออถ้าบุญมาเนาะมีใจใส่ศรัทธาคือพอออกเจ้าหน่อยมาเป็นจับพานบุญให้พอออกบุญมาอยู่ประเทศไทยมีใจใส่ศรัทธาได้ซื้อดอกไผ่มาติดใช้ศีลของเฮาเนาะตั้งแต่นี้ต่อไปให้ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยเด้อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในกลชัดกลนโลกนี้จงปกปักรักษาพอออกบุญมาความดูครอบครัว ให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังนิสาธุให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยเด้อลูกหลานให้มีแต่อายุวันโนสุขังพลังสาธุอารับพรอีกเด้อ รับพร ยะถาปริวหาปุราปริปุเรนติสกรังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกัมปติ อิสิตังปสิตังตุมหังคิปะเมวะสเมนชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรยโทมณิโสติระโสยตาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสันตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสินิสานิจังพุทธปัญจานิโยจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปารังอายัญจาโคทักขินาทินาสังกามิสุปฏิทิตาติขรตังหิตายะทัตนาโส อุปกัมปติโสญติธัมโมจาอายานิทัสสิโตเปตนาบุตจักตาปุราลาปรัญจาภิกขุนามานุปตินันตุหิปุญญาปาสุตังอนาปากันติ อาสุขันมาได้ลำเลยเด้อลูกเด้อลูกหลานเด้ออายุดีแม่นะ
สาธุ
อ่าเบิดเท่านั้นแหล้ว
ก็โอเคเนาะพี่น้องก็หลังจากเบาเชียงได้ไปถวาย
พร้อมด้วย ครอบครัว ครอบครัวดอกไม้หนึ่งดอก
พระอาจารย์ที่เรียบร้อยแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นก็สินำเอาหลอดไฟมาเนาะพี่น้องมาเขียนชื่อนามผู้บริจาคเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะได้แล้ว
เดี๋ยวกันมาญาเนาะ
เออได้แล้วเนาะจำนี่ ข้าวบุญมาพร้อมด้วยครอบครัว เอ่อดอกไผ่หนึ่งดอกบริวารถวายดอกไผ่ครอบครัว
โดยโดยโดยได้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 กันเนาะได้แล้วญาได้แล้วโดยโดยโดย
ดอกไผ่หนึ่งดอกก็ได้แหละเนาะ เออบ่เป็นหยังเนาะเออ เออ
ครับ
สั่งในพุทธศาสนา
โดยโดย
คือติดใจชิมเฮาหั่นแหละ
โดยโดย
ให้มันหุ่งเฮืองเรืองเหลื่อมเนาะ
โดย
เออ
ครับ
ขอบอกขอบใจลูกหลานเด้อมีใจใช้ศรัทธา มาอุปโมทนาดอกไผ่
โดยโดย
หนึ่งดอกเออ
ครับ
ไว้ในพุทธศาสนาฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนาก็ดีแหละลูกหลาน
เดี๋ยว
อ่าขอบมกขอบใจ
จะ ก็รอท่าใช้สร้างเนาะญาเนาะ
นะได้แล้ว เออทาช่างได้เด่นทาช่าง
ถ้าสร้างมาติดตั้งเนาะมันก็ยังบ่มาอยู่
ทาช่างมาติดตั้งให้เออ
รออยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องก็สร้างเพิ่นก็มาแล้วเนาะ เพิ่นก็สิได้ติดตั้งหลอดไฟเนาะพี่น้องเนาะ
เออเอาสายไหมหรือเปล่า
จังหวะอันจะมามันทื่อยากตัวไม่ก็ได้
เออคือยากเนาะ
ตอนนั้นคนใดยาวไกล
หาสายให้ก่อนจ้ะ
อ๋อสายไฟตรงนี้เนาะ พ่วงออกมานี่ เจาะเข้าไปใน เนาะพี่น้องกับเบาเสียงก็สิเข้าไป กะพระก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ตรงกลางเลยเนาะ
ตรงกลางเลยฮะ ตรงกลางประมาณ เอาประมาณนี้ใช่พระพุทธรูปนะ ตรงตรง
อืม
ขีดเนาะ อ้ายเป็นกะทิ เจาะปูนเนาะพี่น้องเพื่อติดตั้งสายไฟเนาะ เป็นสายไฟนะพี่น้อง อืม ก็เป็นสร้าง ไฟเนาะพี่น้องบ้านของบ่าวเชียงเองเนี่ยเนาะ ครับต่อทุกอย่างเนาะพี่น้องอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดเป็นทุกอย่าง ก็ติดต่อหาเพิ่นได้เนาะ บ่ลมบ่ อือหูมัน ใหญ่พุ่นเนาะ
ต้องใส่เบอร์แปดอันนี้มันบ่ลง
อืมคนละเบอร์เนาะ
ถ้าใส่เบอร์แปดมันจะมันรวม <laughs> จะมันตก
ใช้ใหญ่ล่ะรวมเด้ เนาะเข้า ผิดกันเนาะ
หอดเล็กพอดีนะ หอดเล็กก่อน ได้ขาเดียวแล้วจ้ะ
ติดใช่ไหมจักดิ
ได้อยู่แล้วขาหนึ่ง ตัวนี้บอกเขา ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองมาตัวนี้
อยู่อยู่แล้ว ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สร้างอ้ายเพิ่นก็ หันเข้าไป นี่ก็สิได้ทดสอบเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหลอดไฟเพิ่นสิ ใช้งานได้บ่เนาะ
อ่ะลองเบิ่ง
เนาะ อ๋อคงดีเนาะ
แล้วครับแล้ว
นะเนาะ
มาแล้วนะ
อืม ยังก็สิได้รอเนาะ ก็เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเสร็จสิ้นการติดตั้งหลอดไฟเนาะ ก็พระอาจารย์เพิ่นก็ อยากขอเปิดร่วม จิตศรัทธาอีกเนาะพี่น้องเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็อยู่ ข้างหลังของบ่าวเชียงเนาะพระอาจารย์เพิ่นก็สิได้แนะนำเนาะว่า อยากได้อย่างแน่ขาดอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็บ่าวเชียงก็ได้มา นั่งกับพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์เพิ่นก็สิได้ คำบรรยาย ขอร่วมจิตศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไปสิเป็นเจ้าภาพเนาะ
ยังพอเองเนาะ ก็ ยังอยากได้ พัดลมสีดอกเด้อลูกหลาน หรือว่าเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ใดเนาะ มีใจใส่ศรัทธา อยากซื้อพัดลม ติดใส่ผาเนาะ
โดยโดย
ชีชีบานเนี่ยชีใบ ก็คือสิสำเร็จเพราะว่าอยากให้มันทัน ความต้องการเพื่อว่าอยากฉลองซิมปีนี้
โดย
ในใจเนี่ยนะ ทั้งเมืองเพิ่นสิอนุญาตหรือใดๆเนาะ
โดย
วิโควิดว่าอยากฉลองซิมให้มันแล้วมันทั่วแต่ว่า บรรดาองค์ตนญาติโยมเนาะ ผู้ใดมีใจใส่ศรัทธา อยากซื้อพัดลมติดผา ให้ พุทธสีมาของเราคือว่าโบสถ์เท่านี้แหละเนาะ เออสี อ่าสีพัดลมเด้อพัดลมสีพัดลมอ่ะ
จำนวนสี่ตัวเนาะย่าเนาะ
เออ เออสีโตพอ ฉะนั้นจะขอเรียกร้องถึงบรรดาองค์ตนญาติโยมเนาะผู้ใดมีใจใส่ศรัทธากะกรุณา มาฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพุทธศาสนาเด้อ
ก็เป็นอีก เนาะพี่น้องกับพัดลมเนาะพี่น้องขาดจุด ฝั่งละสองตัวเนาะพี่น้อง ฝั่งนี้สองแล้วก็ ฝั่งนี้สองเนาะพี่น้องเป็นจำนวนสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปยังมีร่วมจิตศรัทธา ฝากชื่อฝากเสียงไว้ในพระพุทธศาสนาเฮานี่ก็ ก็ติดต่อมาหาเบาเสียงได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กับเบาเสียงก็สิได้ ขอ ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ติดตั้งหลอดไฟเนาะมื้อนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นเนาะสำหรับเจ้าภาพที่ อ้ายเพิ่นได้มาติดต่อมาหาเบาเสียงเนาะพี่น้องเนาะเบาเสียงก็ได้ติดตั้งเป็นที่ที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เบาเสียงก็สิเข้าไปทดสอบเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องใช้งานได้แล้วเนาะ ก็เปิดมากะไฟก็สิหุ่งเข้าไปตรงหน้าพระพุทธรูปเขาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนน่ะมันมีไฟเนี่ยพี่น้องหลอดเดียวเนี่ย ไฟมันก็สิบ่ค่อยหุ่งเนาะเวลาพระ เณรมาทำวัดเช้าวัดแลงมันก็สิบ่ค่อยหุ่งเฮืองปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วตอนนี้ก็ไล่สปอตไลท์เนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้กับเบาเสียงก็สิ ลาไปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ลาพี่ลาน้องไปเนาะก็ขอให้ครอบครัวอ้ายเนาะที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะพี่น้องหลอดไฟสปอตได้นี่เนาะก็ขอให้ครอบครัวอ้ายเนาะ มีสุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะ ก็ขอให้ทำการอ้ายทำการทำงานอยู่ตอนนี้ก็ขอให้ เจริญเจริญก้าวหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้กับเบาเชียงก็ขอฝากพี่ฝากน้องเนาะ คำบอกคำจาหรือว่า คำพูดของเบาเชียงเนี่ยเนาะยังบ่ค่อยคล่องเท่าใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกคนเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้กับเบาเชียงก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเนาะ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ